Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้หรือว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ครับทุกคนครับ ปี 62 ต่อนะครับ วันนี้ถึงคิวข้อที่ 34 35 แล้วก็ 36 นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งทุกวันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเอกสารเนาะสามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ ที่ลิงก์ข้างบนสำหรับน้องที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ดูใน Facebook ถ้าน้องที่ดูใน YouTube ครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับหรือลิงก์ข้างล่างนั่นเองเนาะไปดาวน์โหลดไฟล์ข้อสอบแล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันได้เลยเนาะทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันดีกว่านะครับอ่ะไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้เราจะเริ่มจากข้อที่ 34 ทุกคนครับ ข้อที่ 34 เขาบอกว่านะครับให้กำหนดให้ ABC ครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยนะครับที่มีมุม C ทุกคนครับเป็นมุมฉากและมุม A เนี่ยสอดคล้องครับกับสมการนี้ 2 cos 2a นะครับลบกับ 8 sin a บวก 3 เท่ากับ 0 ครับ ให้ A B C นะครับเป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ใหญ่ B ใหญ่แล้วก็ C ใหญ่ครับตามลำดับเขาบอกอีกว่าถ้าเกิดว่านะครับ A บวก C เนาะมีค่ากับ 30 แล้วโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่า A sin A นะครับบวกกับ B sin B เท่ากับเท่าไหร่ แน่นอนว่าเราต้องรู้มุม A กับมุม B แล้วก็ต้องรู้ค่า A กับค่า B เล็กนี้ด้วยเนาะฉะนั้นอันดับแรกพี่ขอวาดรูปตามที่เขาบอกมาก่อน ก็คือเขาบอกว่าอะไรครับ ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม C เป็นมุมฉากครับทุกคนครับอ่ะพี่วาดสามเหลี่ยมขึ้นมาเนาะนะครับมีมุม C เป็นมุมฉากนะพี่สมมติตรงนี้เป็น C แล้วกันนะครับเพราะมุม C เป็นมุมฉากอีนี่เป็น A อีนี่เป็น B เนาะและก็เขาบอกอีกว่าด้านตรงข้ามใช่ไหมครับมุม ABC เป็น A เล็ก B เล็กแล้วก็ C เล็กใช่ไหมครับใส่เข้าไป A อ่ะ B ครับแล้วก็ C เล็กโอเคปะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้ทุกคนครับเขาให้เงื่อนไขอะไรมาอีกเขาให้เงื่อนไขว่า2 cos 2a นะครับลบกับ8 sin a บวก3เนาะเท่ากับ0ทุกคนครับก่อนอื่นเลยพี่ขอจะทวนพวกเราสูตรเกี่ยวกับสูตรของ cos 2 เท่าทุกคน สูตร cos 2 เท่านะครับ cos 2a เนาะมันเท่ากับอะไรครับ สูตรพื้นฐานเลยมันคือ cos กำลัง 2a ลบกับ sin กำลัง 2a เนาะแล้วมันก็ adapt เป็นสูตรต่างๆด้วยนะครับก็คือ adapt เป็นสูตรอะไรครับ adapt กลายเป็นสูตร 1 ลบกับ2 sin กำลัง 2a เนาะแล้วก็ยังเท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1โอเคมัน adapt เป็นได้ 3 สูตรนี้ที่จริงมันมีอีกใช่ไหมครับอยู่ที่เราเนี่ยที่จริง 2 สูตรเนี้ยนะครับมันมาจากไหนมันมาจากการที่มันรวมนะครับรวมเทอมกับอีสูตรพื้นฐานก็คือ2 sin กำลัง 2a เนาะบวกกับ cos กำลัง 2a เท่ากับ1ค่อยๆกระจายตัวเนี้ยเนาะเดี๋ยวจะออกมาเป็นอีนี่กับอีนี่โอเคปะนะอันนี้คือสูตรก่อนของการกระจาย cos 2a ที่น้องต้องควรรู้นะครับฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็จะกระจายจากเงื่อนไขตรงนี้เนาะจากเงื่อนไขตรงนี้ทุกคนครับ จาก 2 ครับ cos 2a นะครับลบกับ 8 นะครับ sin a แล้วก็บวก 3 เท่ากับ0เนาะทุกคนจากตรงนี้จริงไหม cos 2a พี่แอบเห็นเราแปลงได้เพราะมันมี sin a เราต้องแปลงให้เป็นสปีชีส์เดียวกัน หรือแปลงให้เป็นไอ้เจ้าตัวแปรเดียวกันตอนนี้ไม่มี sin กับ cos ทุกคนมันทำอะไรต่อไม่ได้โอเคไหมครับงั้นพี่ขอแปลงไอ้เจ้า cos 2a เนาะพี่ก็แปลง cos 2a ทุกคนครับแปลง cos 2a ให้กลายเป็นสูตรที่มี sin คือแปลงเป็นสูตรนี้นั่นเองเนาะอ่ะแปลงเลยครับก็2เนาะคูณกับ 1 ลบกับ2 sin กำลัง 2a ครับลบกับ 8 sin a เนาะและบวก 3 เท่ากับ 0 โอเคปะพี่แปลงกันแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราเอา 2 คูณแจกเข้าไปทุกคนครับ2คูณแจกเข้าไปกลายเป็น 2 นะครับ ลบกับ4 sin กำลัง 2a เนาะลบกับ 8 sin a ครับบวก 3 เท่ากับ 0 โอเคปะนี่รวมเทอมตัวที่รวมกันได้ครับทุกคนครับรวมเทอมหน่อย มันก็มีตัวที่รวมกันได้คือ 2 กับ 3 เนาะรวมกันได้เนาะไอ้นี่ลบ4 sin กำลัง 2a นะครับลบกับ 8 sin a นะครับและก็ทำไงดีครับ บวกกับ 5 นั่นเองเนาะรวมเทอมกัน เสร็จแล้วพี่ขอลบคูณตลอดนะครับลบคูณตลอดก็จะกลายเป็น4 sin กำลัง 2a นะครับบวกกับ 8 sin a ครับและลบ 5 เท่ากับ 0 ทีนี้ทุกคนครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันสามารถแยกเป็น 2 วงเล็บได้ มองตรงนี้เป็นฟังก์ชันพหุนามครับ เราจะแยกเป็น 2 วงเล็บนะครับ มอง x เป็นอีเจ้าตัวแปร sin ก็ได้ มอง sin a เป็น x ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะแยกได้เป็น2 sin a นะครับ2 sin a ลบ1ครับ กับ2 sin a ลบ5ลบ5ไม่ใช่ลบ5ต้องเป็นบวก5เนาะเป็นบวก5นะครับ เพราะคูณกันต้องเป็นลบ5นะ แสดงว่าตอนนี้ของเรา sin a ครับ sin a ก็จะเป็น1ส่วน2กับลบ5ส่วน2แต่ทีนี้ทุกคนครับเรารู้ว่า sin a มันมีค่าได้ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกิน1ลบ1งั้นอีนี่ไม่ใช่อีลบ5ส่วน2ไม่ใช่เนาะงั้น sin a ก็จะเป็นแค่ตัวเดียวครับก็คืออีตัว1ส่วน2ทุกคนครับเมื่อ sin a เป็น1ส่วน2จงหามุม a ที่หาได้ไหม มุมอะไรที่ทำให้ sin มีค่าเป็น1ส่วน2มุมนั้นก็คือ 30 มันจะเกินเป็น180ไม่ได้จริงไหมครับเพราะมุมภายในต้องรวมกันได้เท่าไหร่เนี่ยรวมกันได้180และอีนี่ EC เอาแล้ว90แสดงอี2ตัวนี้ต้องไม่เกิน90แน่ๆอยู่คะแนนที่1แน่นอนฉะนั้นเรารู้เลยครับว่า A เนี่ยก็จะกลายเป็นกี่องศา30องศาเมื่อ A เป็น30รู้ B ไหม B ก็รู้ใช่ไหม B คือเท่าไหร่ครับ B ก็คือ60เพราะรวมกันแล้วต้องเป็น90องศาโอเคได้มาแล้วครับ ตอนนี้เราจะได้ว่า A เนี่ยเป็น30องศา B เป็น60องศาทุกคนครับ A เป็น30เนาะและ B เป็น60ทุกคนครับตึง ตอนนี้ได้เงื่อนไขเพิ่มเติมมาแล้วนะครับทีนี้พี่แบ่งซีกนะครับจะแบ่งเขียนอีกฝั่งขวานะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า มุม A มุม B คืออะไร อีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราต้องใช้คือนี่เนาะ A บวก B เท่ากับ 30 จริงไหมครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปหาตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งแน่พี่เขียนนิดนึงเนาะ A บวก C เท่ากับ 30 ใช่ปะมันเป็นสมการเดียวทุกคนครับ เราต้องตั้งอีกสมการหนึ่งหาแน่ๆ จริงไหมครับ ต้องตั้งอีกสมการหนึ่งแน่นอน เพราะถ้าเป็นสมการนี้เราหาตัวแปร A กับ C ไม่ได้แน่นอน งั้นเราต้องมาดูซิว่าเอ๊ะจากรูปเนี่ยทุกคนครับ เราสามารถจะตั้งเป็นสมการที่ติดตัวแปร A กับ C ได้ไหม ปรากฏว่าทุกคนดูให้ดีนะ A คือด้านตรงข้ามมุม A เนาะ C คือด้านตรงข้ามมุมฉาก งั้นข้ามฉากข้ามฉากคือ sin A sin A คือ sin 30 นั่นเองเนาะ ถ้าอย่างนั้นครับทุกคน พี่ก็ตั้งเลยครับว่า sin A เนาะคือ sin 30 ก็เท่ากับข้ามคือ A ฉากคือ C จริงไหม งั้น sin 30 คือ1ส่วน2เนาะ เท่ากับ A ส่วน2อันนี้พี่ติดเป็นสมการที่ 1 ก่อนเนาะนะครับ ที่คูณไขว้ครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย ทุกคนอันนี้พี่เขียน 2ทำไมวันนี้เขียน c เนาะ <laughs> ก็เป็น c เท่ากับ 2a จริงปะเสร็จแล้วทุกคนครับน้องแทน c เท่ากับ 2a ลงไปที่สมการที่ 1 จริงไหมแทนกลับเข้าไปครับแทนใน 1 นะอันนี้ แทนในสมการที่ 1 เนาะ น้องแทนลงในสมการที่ 1 น้องก็จะได้ว่าเป็น a บวกกับ 2a นะครับเพราะ c แทนด้วย 2a เนาะเท่ากับ 30 เนาะอันนี้เป็น 3a เท่ากับ 30 งั้น a เดียวคือ 10 ได้มาตัวนึงแล้วครับ พอได้ a เป็น 10 b รู้ไหม เอ้ย c รู้ไหม c ก็รู้จริงไหมครับ c คืออะไรครับ c ก็คือ 20 จริงไหมครับ c คือ 20 เนาะc ก็รู้ c คือ 20 นะครับ เพราะว่า c คือ 2 เท่าของ a นะครับ ทีนี้ทุกคนครับ เมื่อรู้ c รู้ a แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ a sin a บวก b sin b ตอนนี้เรารู้ a รู้ มุม a รู้มุม b แต่ยังไม่รู้ค่า b เล็กงั้นต้องหาค่า b เล็กจากอะไรครับ จากพีทาโกรัสก็ได้ เพราะนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก งั้นเราจะหามันจากพีทาโกรัสทุกคนครับ จัดไปทุกคนครับหามันจากพีทาโกรัสจัดมาจัดมา ก็จะได้นะครับ ก็จะได้นะครับ จะได้ว่า b เนาะอยากรู้ b นะครับ อยากรู้ b b เนี่ยนะครับ มันก็ต้องเท่ากับอะไรครับ b เท่ากับ c กำลังสองเนาะลบกับ a กำลังสองเพราะ c เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ c กำลังสองเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น 400 ใช่ไหมครับ 400 400 ลบกับ a กำลังสองคือ 100 เนาะ ก็ติดรูท300 นะครับ เนาะซึ่งรูท300 มันคือเท่าไหร่ครับรูท300รูท300 มันก็คือ 10 รูท3นั่นเองเนาะ ได้ b มาแล้วครับ ตอนนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้ happy ทุกคนเนาะ happy แล้ว ดังนั้นทุกคนครับโจทย์ต้องการอยากรู้ a sin a เนาะบวกกับ b sin b ครับแทนเข้าไป a เป็นเท่าไหร่ครับ a เป็น 10 เนาะ10 นะครับ10 คูณกับ sin 30 เนาะบวกกับ b คือ 10 รูท3เนาะคูณกับ sin b sin 60ทุกคนแทนค่าเข้าไป 60 พี่ลบใหม่ sin 60 เนาะ sin 60อ่ะ ไซน์30คือ1ส่วน2นะครับบวกกับ10 รูท3เนาะอีนี้ก็คือเท่าไหร่เนี่ยรูท3ส่วน2เนาะนะครับเดี๋ยวตัดทิ้งเนาะเดี๋ยวเอียนหน้าตัดเหลือ5จริงไหมอีนี้2ตัดนี่เหลือ5เนาะรูท3คูณรูท3เป็น3 3คูณ5ก็เป็น15งั้นอันนี้ตอบ5บวกกับ15เนาะ คำตอบคือ20จบแล้วครับ จบเลยงั้นข้อนี้ตอบ20ทุกคนครับน้องก็ไปฝน20เพราะเป็นข้อสอบตอนที่2ต้อง เขียนคำตอบแล้วก็ฝนลงไปนะครับโอเคเนาะข้อนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมครับถ้าน้องยังไม่คล่องเกี่ยวกับสูตรของตรีโกณเนี่ยไอ้มุม2เท่าเนี่ยน้องก็สามารถไปดูคลิปพี่ได้เลยจริงไหมใน YouTube ทั้งใน YouTube ใน Facebook ดูได้เลยครับไปเลือกมุมคอส2เท่าไปเลือกมุม2เท่าน้องก็ไปดูเลยว่ามีสูตรอะไรบ้างมีหลักการคิดยังไงนะครับแล้วที่สำคัญคือมีชีตให้ด้วยนะครับโอเคปะไปดูได้เลย อ่ะไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่35ทุกคนครับ35เขาบอกว่าอะไรเอ่ย35เขาบอกว่าให้ u ครับเป็นเซตของ1ถึง10u ครับมี1ถึง10ตัวนะครับ ให้ a กับ b เป็นสับเซตของ u ครับก็คือเป็นเลขได้ไม่เกิน1ถึง10นั่นเองนะครับโดยที่ a intersect กับ b นะครับเท่ากับ1กับ9ครับทุกคนแล้วก็ a ลบ b union กับ b ลบ a คือเท่าไหร่ครับโจทย์บอกมาคือ2 3 4 5 8 10โจทย์บอกมาเป็นตรงนี้เนาะ และบอกอีกว่า u ลบ a ครับคือเท่าไหร่ u ลบ a u ลบ a ก็คือ3 5 6 7นะครับเขาบอกว่าจงหาสมาชิกของเซต a คูณ b a คูณ b นี่คืออะไรครับคือผลคูณคาร์ทีเชียนนะทุกคนครับ โอเคปะอีนี่คือผลคูณคาร์ทีเชียนนะทุกคนครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนครับทุกคน มันคือผลคูณคาร์ทีเชียนผลคูณคาร์ทีเชียนเขาถามจำนวนสมาชิกของ a คูณ b คือถามอีเนี่ย ซึ่งเราสามารถหาจำนวนสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียนได้จากอะไรครับเอาจำนวนสมาชิกของตัวหน้าคูณกับจำนวนสมาชิกของตัวหลังนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะถามโอเคปะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรครับจำนวนสมาชิกของเซต A มีกี่ตัวจำนวนสมาชิกของเซต B มีกี่ตัวฉะนั้นข้อนี้มันจะง่ายมากๆเลยถ้าน้องใช้แผนภาพของพี่เวนออยเลอร์เข้าช่วยทุกคนครับมาพี่ก็วาดวงกลม A กับวงกลม B มานะครับโอเคเนาะทีนี้เขาบอกว่าจากตรงนี้ A intersect กับ B นะครับเป็น1กับ9แสดงว่าอีพื้นที่ตรงนี้คือ1กับ9จริงปะ อีพื้นที่ตรงนี้ที่มันมีที่พี่ไฮไลท์เนี่ยสีน้ำเงินเนาะมีแค่1กับ9โอเคปะและโจทย์บอกอะไรครับโจทย์บอกว่า A ลบ B นะครับ union กับ B ลบ A A ลบ B union กับ B ลบ A คือตรงไหนครับ A ลบ B ตรงนี้เนาะ A ลบ B คือสีส้มตรงนี้เนาะ A ลบ B ตรงนี้ครับ A ลบ B เมื่อไป union กับ B ลบ A คือตรงนี้เนาะ พื้นที่สีส้มเนี่ยจะต้องรวมกันได้เท่าไหร่ครับจะต้องรวมกันประกอบด้วยเลข2 3 4 5 8 10จริงปะโอเคปะตอนนี้เรามี1กับ9เนาะสำหรับตรงกลางแต่ทีนี้เราไม่รู้จะใส่อะไรตรงไหนบ้างเลยต้องอาศัยอันสุดท้ายครับ u ลบ a u ลบ a บอกว่าคือ3 5 6 7นั่นหมายความว่าเราสามารถรู้ a ได้ไหม รู้ a ได้เนาะ มันบอกว่า u ลบ a คือ 3 5 6 7 แสดงว่า a ต้องมีอะไรไหมครับ a ก็คือเป็นตัวอื่นที่นอกเหนือจาก 3 5 6 7 ใช่ไหมงั้น a ก็จะประกอบด้วย 1 จริงไหม2นะครับแล้วก็4เนาะ1 2 4 แล้วก็ 8 9 แล้วก็ 10 นั่นเองครับทุกคน แสดงว่า a ต้องประกอบด้วยเลขแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราก็รู้เลยว่าวง a ต้องประกอบด้วย 1 2 4 8 9 10 ซึ่งตรงนี้มี 1 กับ 9 แล้วเนาะเราก็ใส่วง A ที่เหลือครับก็คือ 2 4 นะครับแล้วก็อะไรครับ8เนาะ8 แล้วก็ 10 ครบแล้ววง A เพราะวง A ต้องมีเท่านี้โอเคป่ะมีแบบนี้ ทีนี้พอรู้วง A เราก็รู้วง B ด้วยเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่า A ลบ B union กับ B ลบ A คือ 2 3 4 5 8 10 มีอะไรที่มันไม่มีอีกบ้างมันก็คือมี 3 กับ 5 ที่มันยังไม่มีเนาะจบโอเคป่ะ3กับ 5ยังไม่มีนี่ครับเพราะว่า A ลบ B union กับ B ลบ A ต้องมี 2 3อ่ะ2เห็นไหมมันมี 2 4 8 10 แล้วทุกคนครับมันเนี่ยมันมี 2 4 8 แล้วก็ 10 แล้วมันเหลือ 3 กับ 5 ยังไม่มีงั้น 3 กับ 5 ต้องอยู่พื้นที่ตรงนี้แน่ๆเลยฉะนั้นทุกคนเมื่อได้แผนภาพครบถ้วนแล้วเรารู้สมาชิกของ A ครับ สมาชิกของ A นับวง A มีกี่ตัววง A คือวงนี้นะมีกี่ตัวครับ6ตัวทุกคนครับต่อไปนับวง B ดิ วง B มีกี่ตัวครับวง B ก็มี4ตัวจบครับ โจทย์ต้องการอยากรู้ผลสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียนก็จับสมาชิกตัวหน้าจำนวนสมาชิกของเซตหน้าคูณกับสมาชิกของเซตหลังโอเคปะดังนั้นนะครับจำนวนสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียนเนาะก็คือ NA นะครับคูณกับ NB นั่นเองนะครับ จับ6เนาะไปคูณกับ4คำตอบคือ24จบเลยข้อนี้ตอบ24ครับเป็นเกมที่น้องชอบเล่นใช่ไหม <laughs> เกมน้องชอบเล่นกันเมื่อตอนสมัยที่ยังเป็นเด็กไม่ใช่ต้องเป็นเด็กตอนนี้ก็ยังมีอยู่บางโรงเรียนใช่ไหมครับเกม24ก็คือจับเลข4ตัวมาบวกลบคูณหารกันให้ได้24โอเคป่ะพี่ก็ชอบเล่นตอนที่พี่เป็นเด็กๆนะครับอ่ะจบไปสำหรับข้อนี้ถ้าใครมีตรงไหนที่ยังไม่เคลียร์เนาะสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยหรือจะทักแชทมาหาพี่ก็ย่อมได้ครับทุกคนอ่ะไปดูข้อสุดท้ายทุกคนครับของวันนี้ ข้อที่36ครับเขาบอกว่าให้ R นะครับแทนเซตของจำนวนจริงเนาะและให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก R ไป R ครับ g เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก R ไป R เหมือนกันโดยที่ fx ครับมีเงื่อนไข2แบบก็คือแบบแรกเป็น x ลบ2เนาะเป็น x ลบ2ถ้าเกิดว่า x เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ4แล้วก็เป็น 3x ลบ10เนาะถ้า x มากกว่า4และมีฟังก์ชัน gx ด้วยครับ gx เขาบอกว่ามี2เงื่อนไขเหมือนกันถ้าเป็น x บวก2เนาะเมื่อ x น้อยกว่า1และก็นะครับเป็นอะไรครับ เป็น1ส่วน2 x บวก5ถ้า x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ1เขาบอกว่าถ้าเกิดว่านะครับ fo กับ g inverse ของ x เท่ากับ2บอกตัวนี้มา แล้วโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าแล้ว x เนี่ยมีค่าเป็นอะไรโอเคปะทีนี้ก่อนอื่นทุกคนครับพี่จะ ให้ความรู้น้องเกี่ยวกับ inverse เหมือนกันโอเคปะ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามี f ของอะไรไม่รู้พี่ให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ f สี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับสามเหลี่ยมเป็นอะไรไม่รู้สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเป็นอะไรก็ได้นะ เราสามารถย้าย f ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ครับให้กลายเป็นนะครับสามสี่เหลี่ยมเนาะเท่ากับ f inverse ของสามเหลี่ยมย่อมได้ อันนี้คือความรู้ ของ inverse จริงไหมครับ มี f สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมเนาะเราเหมือนย้าย f ไปอีกฝั่งหนึ่งครับแต่ย้าย f ไปอีกฝั่งหนึ่งต้องกลายเป็น f inverse เนาะและในทำนองเดียวกันครับสมมุติว่าถ้าเรามี f inverse ของอะไรไม่รู้พี่ให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันเนาะเท่ากับสามเหลี่ยมเนาะเราสามารถย้าย f inverse ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ครับแต่ย้ายไปปุ๊บต้องกลายเป็น f เฉยๆครับอันนี้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเนาะกลายเป็น f ของสามเหลี่ยม แต่การที่มันจะย้ายแบบนี้ได้ f ต้องการันตีว่าเป็นไง f ต้องเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1โอเคปะ ถึงจะย้ายได้โอเคปะซึ่งข้อนี้มันการันตีแน่นอนเพราะถ้าเราแอบดูเป็นฟังก์ชันแม่งเส้นตรงหมดเลยจริงไหมเส้นตรงเป็น1ต่อ1แน่นอนจริงไหมครับฉะนั้นเราย้ายแน่ๆครับอ่ะทีนี้เงื่อนไขโจทย์ ให้มาเป็น fx กับ gx ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้นะครับก็คือ x เนี่ยคืออะไรเมื่อ fo กับ g inverse x เท่ากับ2ฉะนั้นจากที่เขาถามครับก็คือ fo กับ g inverse เนาะของ x เนี่ยเท่ากับ2 fo กับ g inverse มันคือฟังก์ชัน composite ความหมายก็คืออะไรนั่นเองครับความหมายคือ f ของ g inverse x นั่นเองเนาะเท่ากับ2แต่เผอิญว่าเราไม่รู้ว่า g inverse x เนี่ยมันมีค่าเป็นอะไรงั้นเราต้องแยก2กรณีเพราะอะไรครับเพราะเจ้าฟังก์ชัน fx เนี่ยมี2กรณีคือกรณีที่มัน x น้อยกว่าเท่ากับ4ใช้เงื่อนไข e อันบนถ้า x มากกว่า4ใช้เงื่อนไข e อันล่างงั้นเราต้องแยก2กรณีทุกคนครับโอเคป่ะอ่ะแยก2กรณีเนาะตึงนะครับ กรณีที่1ทุกคนครับกรณีที่1นะกรณีที่1ก็คือ g inverse เนี่ยนะครับ g inverse ของ x เนี่ยอาจจะน้อยกว่าเท่ากับ4ถ้าน้อยกว่าเท่ากับ4เราต้องใช้ fx เงื่อนไขไหนครับใช้เงื่อนไขอันบนเนาะใช้อันบน ใช้อันบนน้องก็แทนที่อะไรครับแทนที่ g inverse x ลงไปที่ x เลยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น g inverse x เนาะแล้วก็ลบ2เนาะเท่ากับ2งงปะ ก็เหมือนกับว่าทุกคน มองตรงนี้เป็นตัวเลขหรือค่าคงที่สักค่าคงที่หนึ่งก็ได้ต้องเช่นสมมุติถ้าเราจะหา f3 f3 น้องก็แทนที่3ที่ตรงนี้จริงปะ จริงปะถ้าสมมติอะจริงไหมครับหรือหา f7 น้องก็แทนที่ x ตรงนี้ด้วย7จริงปะ แต่อันนี้น้องต้องการจะหาอะไรครับ f ของ g inverse งั้นน้องแทน x ด้วย g inverse นั่นเองโอเคปะ get เนาะ get เนาะฉะนั้นทุกคนครับพอแทนกลับเข้าไปน้องจะได้ g inverse ออกมา g inverse x เนาะก็เท่ากับ4โอเคปะพอ g inverse x เท่ากับ4ทุกคนครับเราสามารถเตะ g inverse ไปอีกฝั่งหนึ่งได้เนาะเหลือ x เท่ากับ g ของ4โอเคปะพอ x เท่ากับ g 4แล้ว g 4คืออะไร g 4แล้วก็ไปดูฟังก์ชันของ gx 4เป็นไงครับดูตรงนี้ด้วยให้ดีนะ4ตรงนี้มันเป็นไงมันมากกว่าเท่ากับ1งั้นใช้เงื่อนไขอันไหนครับใช้เงื่อนไขอันล่างทุกคนครับเนาะใช้เงื่อนไขอันล่างนั่นเองเนาะ งั้น x ของเราก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น1ส่วน2คูณกับ4บวกกับ5นะครับ4บวก5เป็น9เนาะหาร2ก็ 4.5 งั้น x ได้ 4.5 ละโอเคเสร็จสับไปแล้วครับที่จริงข้อนี้ถ้าใครรู้ทริคก็คือตอบแล้วคือ 4.5 ไม่ต้องไปเช็คอีกกรณีหนึ่งก็ได้เพราะเดี๋ยวกรณีหนึ่งมันจะต้องติดแบบคล้ายหาข้อขัดแย้งติดข้อขัดแย้งแน่นอนโอเคปะไม่เชื่อลองอันนี้เป็นทริคการเดาโจทย์นะครับถ้าสมมุติทำกรณีหนึ่งแล้วมันได้คำตอบเรียบร้อยแล้วอีกกรณีหนึ่งมันต้องเกิดข้อขัดแย้งแน่นอนโอเคปะไม่เชื่อลองดูนะครับกรณีที่2เนาะทุกคนกรณีที่2ก็คือกรณีที่ g inverse ของ x เนี่ยเป็นไงครับน้อยกว่า4เมื่อน้อยกว่า4เราต้องใช้เงื่อนไขอันไหนครับน้อยกว่า4ใช้เงื่อนไขอัน เอ้ยทุกคนเดี๋ยวดิไม่ใช่น้อยกว่าดิมากกว่า <laughs> มากกว่าเนาะถ้ามากกว่า4นะครับมากกว่า4อีกกรณีหนึ่งเนาะมากกว่า4นั่นเองครับตึงถ้ามากกว่า4ใช้ไหนครับใช้อันล่างนะครับใช้อันล่าง อ่ะใช้ล่างปุ๊บก็แทนที่ g inverse x ที่ x ให้หมดเลยเนาะก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น3คูณกับ g inverse x นะครับลบ10เท่ากับอะไรครับเท่ากับ2ย้ายข้างไปครับก็กลายเป็น3 g inverse x นะครับเท่ากับ12เสร็จแล้วทำไงต่อครับย้าย3ไปหาเนาะงั้น g inverse x ก็จะกลายเป็น4ทุกคนครับเมื่อ g inverse x กลายเป็น4เกิดอะไรขึ้นครับมันก็เกิดข้อขัดแย้งกับอันนี้ไงเพราะเราบอกว่า g inverse x ต้องมากกว่า4อันนี้เป็น4งั้นเป็นไงขัดแย้งเห็นไหมขัดแย้งแน่ๆนะครับขัดแย้งแน่นอนนะครับ โอเคปะเห็นไหมครับมันเลยเกิดข้อขัดแย้งงั้นกรณีที่2ก็เลยใช้ไม่ได้เลยตอบแค่กรณีเดียวคือ 4.5 จบสิ้นเรียบร้อยโอเคไหมครับและถ้าน้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับแล้วติดตามพี่จากเพจนี้เลยทุกคนครับว่าคณิตมันโคตรง่ายนะทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับใน YouTube ฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับในเพจก็กดติดตามไว้หรือกด See First กดเห็นโพสต์ก่อนไว้เวลาพี่ลงคอนเทนต์หรือลงคลิปต้องจะได้เห็นได้ทันทีเลยโอเคไหมแล้วเจอพี่ใหม่พรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับที่เฉลยข้อสอบ PAT1 เนาะข้อ37ต่อโอเคไหมวันนี้ลาไปก่อนทุกคนครับบ๊ายบายครับเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปด้วยกันนะครับขอให้น้องฝึกฝนหมั่นฝึกฝนทำด้วยตัวเองนะครับโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ